เออแองกี้ได้ที่หนึ่งค่ะ ช่างที่สองเคียวสวยที่สามแล้วก็เชฟที่สี่
อันนี้
ใช่ช่างที่สอง
เอ่อมอเอ่ออันดับสามเคียวสวยค่ะ
ชุดนักข่าวมั้ง
ขอบคุณมาก
หนูจะ
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวเดี๋ยวงง
เทรนนิ่งป่ะ
ยู ไอ ใหม่แป๊บนึงกระเป๋าอยู่ไหนวะเอ่อ
แก๊งทราย
สามเก้าห้าครับ
ที่สองที่สองพอใจนะจริงเพราะว่าไล่จากคันสุดท้าย
หนึ่งหมื่นนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
ขอหน่อยได้ไหมครับ ขอหน่อยได้ไหมฮะ
ขอตังค์เหรอ
ไม่ได้ค่ะฮะ
นี่คิมินาโตะว่ะ
หวานเกิน
ใครเจ็บพี่ฮะโอ้โห
ให้พี่แก้ผ้าเลยไหมหรือว่าไงดี
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
ไปถ่ายรูปกันค่ะ
ใช่เหรอ
จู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 เขาน่าจะไม่มีตังค์แหละ แถมข้าวหนูก็ไม่ได้ให้
เชิญผู้เกี่ยวข้องทุกคนเลยครับ เชิญทุกคนเลยครับ
นะครับเชิญทุก
ทุกคนที่ยังอยู่ครับ เชิญเลยครับ
ทุกคนเลย
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สมองบอกเข้ามาสามหมื่นไม่รู้
พูดว่า
เบา
ได้ยินเลยใช่เหรอ
พี่พะโบพูดเหรอ
พี่
พี่พะโบพูดเหรอ
อะไรวะ
จริงเหรอ
สวัสดีค่ะพี่พันดิส
พี่โยเราเราโชว์หนึ่งนิ้วโป้งสองนิ้วโป้งให้ป๊าดูดีไหม
ไม่ต้องได้ยินไหมน่ะเมื่อกี้
ได้ยิน ได้ยินว่าอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ป้าตะโกนไหมน่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ
ตะโกนว่า
เอาว่ะเฮ้ย
หนูฟังแต่เสียงพี่เมลอนอ่ะ
ผมอยากขับแลมโบพี่อ่ะ
พูดพูดเท่ๆไปนะ
พี่ผมอยากขับแลมโบ
มีตังค์พูดให้มันเท่ไปก่อนออกสิ
พี่ผมอยากขับแลมโบพี่อ่ะ
ลัมโบไหนอ่ะ
อืม
ลัมโบไหน
อืม
คุณจะเอาตังค์จากไหนมาซื้อลัมโบ
อืม
ฮะ
พี่ป้าเราตะโกน
เขาเริ่มต่อห้าสี่สามเริ่มพี่
รถกูไม่ได้เจ็ด
กว่าล้าน
ตะโกนว่าอะไรอ่ะ
กูขายทั้งบ้านขายทั้งรถกูยังซื้อเขาไม่ได้เลย
พี่ป้าได้มาเมื่อกี้เราได้ยินไหม
ได้ยินว่าป๊าพูดแต่ฟังไม่รู้เรื่องเสียงพี่ร่อนดังกว่า
ไปคุยกับป้าป้าจะคุยด้วยไม่ใช่หรอไป
จะเอาไหมจะเอาไหม
พี่โยเราต้องหาชุดมาโชว์ป๊าแล้วแหละ
เราได้
เร็วเอาชุดนี้แหละ
เมื่อกี้พี่ไม่ได้พูดเสียงดังใช่ไหมที่พี่มาถามหนูโอนไปเอง
ถ้างั้นก็ไปเอารถมาก็ได้ครับ
ทำไมอ่ะโอนไม่ได้เหรอ
หายเอาคันไหนมั่งอ่ะเอาคันไหนมั่ง
ค่าหวยใช่ได้ได้อยู่ค่าหวย
เอ้าก็เขาคุยแล้วว่าเงินส่วนตัวมันได้มันต้องมันต้องหลบหลบซ่อนๆทำไมอ่ะ
เออตรงที่ไฟเยอะ
ว่าไง
แค่อะไร
อ๋อมันนี่มีเรื่องขึ้นนี่
โอเคโอเคจัด
เจ๊คะไม่
แค่อะไร
เดี๋ยวสองคนนี้มันได้ยิน
เอาตรงนี้
โอเคโอเค
สองคนนี้มันก็ให้เงินพี่เถอะ
ฮะ
เอ่อเดี๋ยวลินกับโอเป็นพิธีกรโอไม้หนึ่งพี่ไม้สองแล้วกันนะ
ไปหาพี่ยูดีกว่า
โอเคค่ะโอเคโอเค
ใช่เหรอครับ
ใช่เหรอครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่ตามไปนะ
ใช่เหรอครับ
เอาไปเลย
ใช่เหรอครับ
ไม่ป้าเมายาคุม
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
ใช่เหรอครับ
สองนิ้วโป้
เอาไปเลยสองนิ้วโป้ง ที่เธอต้องเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอครับ
เดี๋ยวป้ามาม่าอย่าบังป้าได้ไหมจะโชว์พิเศษให้ป้าดู
ที่มาขอตังค์ที่บอกว่าไม่ค่อยมีตังค์
ใช่สนาม
โอ้อะยังพี่ยูนับพี่ยูนับ
พร้อมสามสี่เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง เอาไปเลยสองนิ้วโป้ง ที่เธอต้องเข้ามาทัก
อ๋อฉันน่ารักชิวีชิวี บอกว่าไม่เอาเลยเหรอ
ป้าเป็นไงคะโชว์พิเศษ
ฝึกซ้อมโดยเจรักและอายุครับ
ลุงเนยก็ทำกับหนูนะคะป้า
ใช่แล้ว
นะ
ลุงเนยก็พูดว่าผำพือล่าวแบบนี้ด้วย
เอาไปเลยสองนิ้วโป้ง
อันนี้ไม่
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
อันนี้มันไม่ใช่นิ้วโป้ง
สองนิ้วโป้ง
มันไม่ใช่นิ้วโป้งมันคือนิ้วกลาง
นิ้วโป้งป้าไง
เอาไปเลยสองนิ้วโป้ง
ที่เธอโทรเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักชิมิชิมิ
บีบขนาดนั้นแดกแต่เข้าไปเลยไหมเฮ้ย มาจาง หัวตาเออแฟนตาม
โอ้ย
ป้าจะพูดว่าผัวนะหนูได้ยิน
ใช่ใช่ใช่โทษลืมลืมขอโทษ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 
เอาช่วงนี้พี่เป็นไงบ้างอะหนูไม่ค่อยได้เจอ
ไม่ต้องรอเดี๋ยวโทร
วุ่นวายหลายสิ่งเลยหลายอย่างทั้ง ไอ ซี โอ ซี นอกโลกทุกอย่างวุ่นไปหมด
เองจะคุยเองคุยนานหรือยังไง
นาน
ได้ไงกำลังใจ อายุมากอดป้าไปกำลังใจ
ป้าคิดถึงนะคะ
คิดถึงเหมือนกัน
กอดกันกอด
ใจรัก
กัน
พูดอะไรหรือเปล่า
ใจรักคือ
ครับ
ยัดยัดเข้ารถเลยเหรอ
ใช่ก็เขาไม่ไปสักทีอ่ะ
<laughs> มัวแต่เล่นตัวลีลากันอะเนาะ
ถูก
ใช่ป้าก็เล่นตัวอยู่กอดกันกอดกัน
กอดด้วย
ไม่ได้เล่นตัวเมื่อวานเมื่อวานป้าหงุดหงิดอะ
เข้าไหมครับ
ชอบมีคนมามาสั่งว่าให้ทำนู่นทำนี่ป้ารำคาญ
ใครสั่งครับ
หนูรู้หนูรู้เรื่อง
เหมือนป้าจะมีเรื่องว่ะแป๊บนึงนะ
ก็รู้เรื่องเหมือนกันครับ
อ้าว พี่โยกันกอดหนูก็ได้
มาหาฮาเดสครับ
ฮะวอใช่ไหม เออ
อ้าวทำไมหนูไม่ได้กอดอ่ะ
วิทยุ วิทยุ
ป้าเมื่อวานพี่โมโจปลอมตัวเป็นพ่อป้าด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
เป็นคุณปู่อ่ะใช่ครับ
ปลอมตัวเป็นผบยืนเล่นอยู่ที่งานครับ
ใช่หนูตกใจเลยอ่ะ
จริงๆป๊าป๊าก็อยากมานะงานงาน
งานลอยกระทง งาน
แต่เมื่อวานป้าบอกรักว่าป้าไม่อยากลอยเพราะว่ามันเพิ่มขยะ
รัก
เมื่อวานตอบคือตอบแบบให้มันจบจบไปแค่นั้นเองจริงๆอยากมา
อ๋อ
แล้วแล้วป้าไปลอยมาหรือยังครับ
ยังไม่ได้ไปเลยอ่ะ
คือ
คือคนมาสั่งป้าเนี่ยไม่ได้ว่าสั่งเฉพาะในสมองนะสั่งใน inbox ด้วยสั่งทุกอย่าง
ป๊าด
ป้าก็เลยอยากจะบอกเขาว่าเดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวจะเย็นๆอย่าสั่งถ้าไม่สั่งมันจะ happy กว่า
เราซัดเขาเลยไหมครับ
ไม่ไม่ได้ซัดไม่ไม่ได้ว่าแต่คือแค่บอกว่าคือถ้ามาด้วยความเต็มใจมันจะ smooth แล้วมันจะโอเคกว่าไง
ถูกต้อง
ใช่ครับ
เอาไปเก็บ
ออกมาจากใจ
โคมลอย
แต่มันใช้ไม่ได้แล้วนะคะป้า
ใช่มันใช้ไม่ได้แล้วในโชว์สนับสนับหน่อยสิครับ
เดี๋ยวก่อนนะมันอยู่ไหนวะนะ
ป้าพี่ยูก็มีอาวุธแล้วนะพี่ยูโชว์เข้าไป อย่าลืม
ใช่ต้องต้องเป็นคนที่ที่บุญบุญหนักมากๆครับถึงจะเห็นอ่ะหนูยังไม่เห็นเลยตอนเนี้ย
คนมีบุญเท่านั้นถึงจะเห็น
ถูกต้อง
ซึ่งใจรักเห็นเพราะใจรักมีบุญ
ใช่หรอ
แล้วเป็นไงบ้างทำงานสภากันเป็นไงบ้างอ่ะโอเคไหม
โอเค
โอเคครับ
ตอนนี้กำลังลื่นๆเลยอ่ะป้า
หมายถึงงานสภาลื่น
อะไรเราเล่นอะไรอ่ะ
แล้วทำไมเราไม่ต่อให้เลยอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้อ่ะดิมันหลังต้องนัดกันก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเตรียมกันก่อนโอเคป่ะแล้วป้ากลับยังไงออกไปอยู่รถ
เอาไปเลยหนึ่ง
ไม่ได้
พี่พี่ไปทำงานเถอะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวหนูดูแลเอง
ก็คุยกันเล่นคุยเล่นกันก่อนได้วันนี้ว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเขาว่างก็ไม่อยากจะคุยกับเขานะพอเขาไม่ว่างก็ทำไมไม่ได้เจอเลย
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ฝากข้าวไปให้ป้าหน่อยสิโธ่
เนี่ยนะและคุณนะก็ขยันสั่งนะและคุณนะ
ใช่หรอหนูไม่เคยหนูดุและคุณหนูตลอดนะ
ถ้าเล็กคุณต้องขู่ว่าจะตัดไข่เขาป้าแล้วเขาจะเป็นเด็กดี
จริงเหรอ
ใช่พี่
ใช่พูดเลยว่า
มีใครมาสั่งอ่ะบอกว่าเดี๋ยวจะตัดไข่
ใช่บอกว่าจะตัดไข่เล็กคุณเขาจะกลัวแล้วเขาก็จะเป็น
ตัดด้วยกรรไกรหรือว่าปากนะป้าต้องบอกก่อนนะ
แต่แบบเฉือนเลยอ่ะ
เอาแบบว่ายางรัดได้ไหมครับทรมานดี
แล้วเดททำงานเป็นไงบ้างสภา
เดทหรอของเดทแบบชิลมากเลยเดี๋ยวนี้ทุกคนเขาทำงานกันไปแล้วหนูได้แต่ตัดสินใจเฉยแล้วก็เนี่ยมีมาพี่วิกเขาก็จะฝากงานไว้แล้วให้มาคุมงานให้แบบนี้ค่ะ
เราทำงานใช่ไหมไม่ได้มัวแต่เล่นใช่ไหม
ทำงานครับ ไม่มีเล่น นะ
ลื่นๆก็โอเค
อะไรลื่น
ไข่อะไรวะ
ส่งอะไรให้อ่ะ
เออจะรักส่งส่งเล่นไม่เป็นสักอันเลยอ่ะ
แล้วทำไมว่าหนูเล่นน่ะ
ขอโทษได้มุ้ย
เอาไปเลย
ชมลูกแต่ว่าบอกว่าหนูเล่นเฉย
หนึ่ง
ในสภามีอะไรน่าเป็นห่วงบ้างไหม
ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะ
มีครับมีเรื่องหนึ่งมีมีเรื่องหนึ่งมีเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรเรื่อง
ดาดีครับดาดีชอบไปดูจูกับจับเต้าใครเขาก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้นั่นปล่อยเขาเถอะ
ไม่ได้นะป้าแบบดาดีพูดทุกวันเลยว่าวันนี้ดาดีไปดูดูมา
ไปดูดูแล้วก็จับจับดู
ใช่แล้วก็บางวันก็บอกว่าไปเด้าใครเขาก็ไม่รู้พอถามว่าใครดาดีก็ไม่ยอมบอก
จับดูมาจูดเหรอ
ฮะ
อันนี้เราไม่เกี่ยวครับ
ป้า
ดูดดูดดูด
ถึงขั้นดูดแล้วเหรอครับ
ดูจูดไง
ว้าว
<laughs> อ้าปากกว้างเชียว
ป้า
นานนานยังไงก็ไม่มีนะ
โคมลอยใช้ยังไงอ่ะมันใช้ไม่ได้แล้วเหรอ
มันใช้ไม่ได้แล้วมันใช้ได้แค่เมื่อคืน
เอามาทำไมมันรกวะเนี่ยฮะโลนึงเนี่ย
เอาไปเก็บไว้ในตู้อะพี่ของแรก
เก็บทำไมทิ้งมาทิ้งไปเถอะ มีข้าวกินกันไหม มีข้าวเพียบเลยในตัว
จริงเหรอคะหนูไม่มีข้าวเลยค่ะ
กระเป๋าอะไรอ่ะอยู่
ในกระเป๋า เก้าสี่สี่สี่สองค่ะ
อันนั้นเบอร์
เก้าสี่สี่สองเลยเหรอ
อันนั้นเบอร์
เนี่ยมันมันอันใหม่ครับหนูไม่หนูไม่ชินหนึ่งสามแปดครับ
หนึ่งสามแปด
ใช่ป้าเมมเบอร์หนูหรือยังอ่ะ
ดูได้ไงว่าไม่ได้เมม
ไม่หนูหนูไม่รู้หนูถามถามดูว่าเมมหรือยัง
สไนเหรอ
แล้วป้าเมมเบอร์รักหรือยัง
ไม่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 คือคือหนูแค่ถามดูว่าเมมหรือยังครับเฉยๆอ่ะ
แล้วป้าเมมเบอร์หนูหรือยัง
แต่แบบนี้แปลว่าไม่เมม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะให้ดูเลยอ่ะนูเนียว่าไง
ขอข้าวหน่อยดิ
นูเนียอะไรนะ
ขอข้าวหน่อย
ดูนะดู
เฮียเหมือนเด็กเหมือนเด็กมาขอข้าวอ่ะ
ขอข้าว
เป๋าอะไร
ค่ะ
สามสี่สาม
ห้าศูนย์ห้าค่ะ
สามสี่เลยนะ
สาม
เฮ้ยเหมือน
สามสี่สาม
เหมือนบ้านข้างๆเลยค่ะ
เอาไปสองจานไปแบ่งกินเอง
รั้วกัน
อันนี้มีรั้วข้างบ้านเนี่ยข้างบ้านก็มาคุย
ด้วย
พี่บ้าเป็นป้าข้างบ้าน
หามองุ่นนะ
อะไรนะ
น้ำ
น้ำองุ่น
ก็ไปซื้อเซเว่นเนอทิปโก้นะเยอะแยะ
ไม่ตังอ่ะตังด้วย
องุ่นเอากี่แก้ว
สามสี่สามสองแก้วสามแก้วผมเครียดมากเลยสามแก้ว
กูมีอยู่สี่แก้วเก็บพวกแก้วนึงได้ไหม
งั้นเอาสี่แก้วแล้วค่ะ
เอามาหมดเลย
ขอเก็บไว้แก้วหนึ่ง
ไม่เอามาหมดเลยจะไปแล้วเนี่ยช้า
สามแก้วไป
ช้าด้วยแก้วหนึ่งพี่
มึงก็แดกสองแล้วก็ให้เขาหนึ่งไง
โอเค
ให้จางสองพี่อันนึง
ไม่พี่สองเราอ่ะหนึ่ง
พี่กินเยอะชะมัดเลย
ไม่
ปลาอร่อยให้ราดที่ตัวแล้วก็กินแบบ
แล้วใช่ลูกม้าหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็แปลว่าไม่ใช่พี่ชายลุงแอดลุงแอดเป็นลูกเป็นลูกม้าหรือเปล่า
ฮะ
ลุงแอดเป็นลูกม้าหรือเปล่าม้าถามว่าลุงแอดใช่พี่ชายพวกหนูหรือเปล่า
ฮะใช่เอาดิเปลี่ยนแล้วเหรอฮะฮะ
ช่างมันเถอะ
ท่าเพนเยอะเครียดพี่เจอกันที่บาร์นะ
โอเคโอเคเดี๋ยวตาม
ผมดีลไว้พี่แล้ว
เจอกันนะพี่
ดีลอะไร
ป้าแล้วป้าแจกข้าวแล้วป้ากินข้าวหรือยัง
สั่งแป๊ะซะไว้ไง
กินแล้วยังมีอยู่ได้อยู่
อืมเขาจะกินแป๊ะซะบอสบอกว่าอยากกินแป๊ะซะหม้อรวมก็เลยสั่งมา
หม้อรวมด้วยเหรอ
อืมไปก่อนนะหลานๆเจอกันลูก
บายบาย
เจอกันครับลุง
เฮิบเฮิบ
เอาไปเลย
หนึ่งนิ้วโป้ง
ลุงไปไหนอ่ะ
ขอหน่อยหิว
เขาขอข้าวกันด้วยอ่ะ
เลขห้าศูนย์ห้าน้ำองุ่นสองแก้ว
คิมิโนโตนิโกนินะคิมินาโนกิโตโนโกนิโกนินะคิมินาโนโกโต
พี่ให้หนึ่งแก้วเองอ่ะพี่จะกินอะไรเยอะขนาด
ให้มาแค่สองแก้ว
แต่พี่ก็ต้องให้ผู้หญิงด้วยเปล่าสองแก้ว
ขอบอสดิ
อุ้ยเอาไว้เอาไว้ให้ใครหรือเปล่าคะ
อีกแก้วหนึ่งเอาไปให้สาวคนอื่นไงพี่บาสจำเอาไว้
ไปให้สาวคนอื่นหรือเปล่า
เหลือไว้ให้ใครหรือเปล่าคะแบบเนี้ย
นั่นดีคือแบบป้าให้สามแก้วอ่ะ
ขอบคุณนะน้องรัก
ทานให้อร่อยครับ
เนี่ยรถอะไรมากันอ่ะ
หนูมารถสุพรา
หนูก็มารถสภาป้าสรุปรถป้าแต่งเต็มไหมครับ
น่าจะเต็มนะไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
ป้าแต่ป้าชนเขายับเลยนะตะเกียบแบบชนเขาเหมือน
หัวร้อน
เหมือนเป็นแข่งบัมรถเลยอะไม่ใช่แข่งรถเลยอะ
ก็พอเขาชนก่อนเราก็เอาคืนไง
โอเค
ก็ว่าอยู่
เน้นชนะแล้วอะ
ว่าอยู่
แพ้ไม่พร้อมแต่กูพร้อมชนะ
เน้นนัวใช่ไหมป้ามัน
เขาชนเราก่อนอ่ะเขาชนเราก่อน
เป็นไง
แล้วน่าจะ
พอหนูขึ้นรถแล้วฟิลนักแข่งมันเข้าสิงอ่ะ
อันนั้นนักนักแข่งรุ่นพี่
แป๊บนึง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโชว์อะไรติดคออ่ะเดท
เออคอมันแห้งเฉยๆครับ
เขาชงให้ขนาดนี้แล้วอ่ะ นักแข่งรุ่นพี่
ป้าชอบตกปลาไหมครับ
เออสนุกดีอะตกปลาแบบ
จริงเหรอครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะไม่ค่อยพลาด
ป้าบอกป้าบอกรักว่าป้าป้าบอกว่ารักว่ามันโคตรง่ายอ่ะพี่ยูคิดดูดิ
เออ
ป้าชอบตกปลาเหรอครับม้าหนูไม่ชอบตกปลาแต่ชอบไปขายปลาป้า
ง่ายอะ
ดิชอบมาขอปลาไซส์ M ไปขายป้าก็งงเหมือนกัน
แล้วปลาที่ไหนไปขายอ่ะ
นั่นสิหนูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
แต่เขารับซื้อแต่ปลาไซส์ M ด้วยนะ ปลาไซส์อื่นไม่รับซื้อสงสัยจะเอาไปขายตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ก็ที่ไซส์ M
ที่ขายปลาครับ
ใช่มันอยู่ตรงนั้นนะคะที่ขายปลาไซส์ M
อ๋อมีงานโอเค
โอเวของมึงเยอะมากเลยอ่ะ
เล่น หนูมีแค่ ป้าหนูไปเล่นไพ่กับลุงเนมาหนูบวกมาตั้งแสนหนึ่งลุงเนบวกมาตั้งหลายแสน
เออมันแล้วแต่คนนะบางคนก็ล้มละลายเลยอ่ะ
ลายแม็กซิมัม
เช่นป้าหรือเปล่า
ไม่เคยเล่นไม่ค่อยชอบเล่นอ่ะ
ถามจริง
จริง
มาแล้วสรุปถ้าป้าเอาปลามาขายมาจะซื้อหรือเปล่า ปลาไซส์ M อ่ะ
ได้ครับได้ได้หนูหนูไม่ได้เอาไปขายหนูสะสมไว้หน้าปลาไซส์ M
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปปล่อยขายวันละตัวหรอครับ วันนี้กดตัวหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ก็มากดอีกตัวหนึ่งแบบเนี้ย ป้าเหมือนหนูจะโดนตีเลยว่ะ
นะเดี๋ยวนี้สองคนเลย
ไม่ใช่เรื่องจริงครับหนูขยันทำงานทุกวันเลย
ถูกต้องครับหนูหนูเข้ามาทำงานทุกวันเลยครับ
จริง
แล้วคนที่ไม่ทำงานคือใคร
หม่าม้าครับ
หัวหัวสีแดงๆอะครับ ดาดีหรือเปล่า
ใช่ดาดีหัวสีแดง
ดาดีเข้ามาทำงานตลอด
ยังก็ต้องอีกคนนึงแล้วล่ะครับที่หัวสีแดง
พี่หมอนหรือเปล่าครับ
ถูกต้องครับพี่หมอน
หมอนกับกับใครนะลูกชิ้น
พี่ชิ้น
เห็นเห็นป้าพี่เขาบอกว่าเข้ามาทำงานตลอด
งั้นก็พี่อุเวครับ
แต่มีคนบ่นคนหนึ่งว่าไม่ค่อยทำงานนะมีอยู่คนหนึ่งในสภา
ชื่ออะไรครับป้าเดี๋ยวเราจะไปจัดการให้
ทำไมเป็นหนูอ่ะทำไมเป็นหนู
เดี๋ยวติดต่อ
ได้ได้เลยสองคนนั้นได้เลยครับ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
อันนี้ปะเนี่ย
โถพ่อพระเอกคิวทอง
เอาจริงนะทุกวันเนี้ยคือเข้ามาตรงเนี้ยก็ซ้ายขวาหน้าหลังเต็มไปหมดอยู่ข้างนอกก็ซ้ายขวาหน้าหลังโทษทีพูดเรื่อง โอ ซี ห้าสี่สามสองว่ายังไงบ้างลูก
ปรบมือให้แป๊บนึง ชอบ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเดชได้ไหมละเดชเดชเดชไหม อยากบอกให้รู้รัก โบมากๆเลย ไม่บอกให้รัก
ดูดิ
ได้ไงโดเอ้ย โอ้เบบี้น่ารัก มากๆเลย แบบชุบแป้งทอดไปเลย มอบเพลงนี้เป็นสื่อแทนใจยกให้โบเลย
พี่ดูนะ
เฮ้ย
น้องมันอยากร้องเพลงหรือเปล่ามา
ถูกครับหนูก็ร้องเพลงเป็นชีวิตปกติ
ใช่เพราะว่าลุงกูจะส่งไปเอฟ
ถูกครับรอบนี้มีทีมแล้วนะครับมีดดีใจรักพี่ยูพี่ล่อนถูกเราจะแพ็กกันไปสี่คน
ใช่ ส่งแบบดูโอ ถูก ใช่
เนี่ย
โอเคทุกคนไปทำงานไหม
ไม่ล็อกไม่ล็อกไม่ล็อกมันขับไปไม่ล็อก
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวพาไป
โอเคครับ
รัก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 
เมื่อกี้อยู่ว่าอะไรนะ
บายบายรถนี้ทำมาหากินหรือเปล่าคะรถทำมาหากินหรือเปล่า
คันนี้เหรอของคุณท่านไม่ได้ขับเลย
จริงเหรอคะ ก็ว่าเอามาเคาะสนิม
ใช่
มาหยอด
ถาม
เห็นมีแขก
น้ำมัน
หน่อย
เอาซะหน่อย
มาหยอดน้ำ
ว่า
สองคนนี้ให้ตังค์พี่ใช่ไหม
ไม่ได้ให้
หนูขอถามป้าหน่อยครับหม่าม้าให้ตังค์ป้าไปกี่แสนแล้ว
ใครไม่ให้
เอ่อ ไอยูกับใจรักไม่เคยให้เงินเลยมีแต่ฮาเดสที่ให้
อะ
เอาไปเลยสองนิ้วโป้ง
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
แล้วทำไม
ไปเลยสองนิ้วโป้ง
เอาไปเลยสองนิ้วโป้งหม่าม้าแอบให้ตังค์เหรอคะ
สาม
หนูยังไม่ได้ตังค์เลยหนูไม่เห็นได้บ้างเลยอ่ะ
สอง
นั่นดิ ยูกระจายดีกว่า
หม่าม้าหนูกระเป๋าหนึ่งสามแปดหนูไม่เห็นได้บ้าง
ตอบ
หนูบอกแล้วให้เอาอย่า
ไหวอะเปล่าเบเบ้
เบเบ
เบเบ้
พี่อย่าท้าพี่พี่อย่าไปท้าหนูบอก
เฮ้ยป้า หนูหนูมีเพลงหนึ่งอยากร้องให้ป้าฟังเดี๋ยวหนูขอเปิดแป๊บหนึ่งหนูเปิดในหัวแป๊บหนึ่งอันนี้หนูไปไปตั้งใจซ้อมมาแป๊บหนึ่งนะ
อ่าได้ได้ได้
อย่าเพิ่งไปนะรอแป๊บหนึ่งเราไป
พี่เขาเขาพูดเล่นแต่ถ้าไปส่งอ่ะก็โอเคแต่ไม่ต้องไปสั่งโอเคไหมถ้าไปส่งอ่ะโอเคแต่ไม่ต้องไปสั่ง
เจอเพเจอเนื้อแล้วเจอเนื้อ
รอเขาท่อนรอเขาท่อน
อันนี้หนูไปฝึกซ้อมมาเมื่อวันอังคารที่แล้ว
ไปส่งได้แต่อย่าไปสั่ง
น่ารักอะไรเบอร์นี้
โอ้ยหนูก็ไม่รู้
สดใสอะไรแบบนี้จะร้องได้แค่นี้แหละ
โอ้โหรอตั้งนานแค่นี้เหรอ
ใช่ร้องได้แค่นี้แหละฝึกมาสองท่อน น่ารักอะไรเบอร์นี้สดใสอะไรเบอร์นี้
พอพอกันเลยไม่
คำขอละหนึ่งแสนนะคะพี่ไดคุณ
รักรู้ว่าพี่ทำได้
ระวัง ระวังไข่คุณจะโดนลัดโดยไม่รู้ตัว